สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ภาครัฐและเอกชน ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ก่อนเข้างานมีการตรวจคัดกรองเกษตรกรและผู้ร่วมงาน เพื่อให้ปฏิบัติตามแนวทาง ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัด งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ เป็นการบริการด้านการเกษตรตามภารกิจเพื่อสนับสนุนเกษตรกร เริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ ตลอดจนเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ภายในงานมีหน่วยงานราชการคอยบริการให้คำแนะนำปรึกษาด้านการเกษตร เช่น สำนักงานประมงอำเภอเมืองน่าน สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองน่าน ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน มีการจัดฐานเรียนรู้ไว้ทั้งหมด สี่ฐาน ดังนี้ ฐานที่หนึ่ง เทคโนโลยีการผลิตข้าว ดำเนินการโดย คุณวิเชษฐ์ชัยชนะ ประธานสพก.อำเภอเมืองน่าน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้าวชุมชน คอยบริการความรู้ให้กับเกษตรกรในเรื่องของพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่ เครื่องจักรกลทางการเกษตรต่างๆ เช่น เครื่องเพาะเมล็ดข้าว รถปลูกข้าว ทั้งนี้ภายในฐานได้สาธิตการปลูกข้าวโดยใช้รถปลูก โดยเกษตรกรให้ความสนใจเป็นอย่างดี ฐานเรียนรู้ที่สอง การขยายพันธุ์พืช ดำเนินการโดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดน่าน ให้ความรู้กับเกษตรกรเรื่องการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการต่างๆ เช่น การติดตา การทาบกิ่ง และการปักชำเป็นต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรนำไปขยายผล และประยุกต์ใช้ในการประกอบกิจกรรมด้านการเกษตรของตนเอง ฐานเรียนรู้ที่สาม การปรับปรุงบำรุงดิน และปุ๋ยลดต้นทุน ดำเนินการโดยสถานีพัฒนาที่ดินน่าน ให้ความรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน โดยใช้วิธีการต่างๆ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การทำน้ำหมักชีวภาพ ประโยชน์ของการวิเคราะห์ดิน และพื้นที่เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด หรือโซนนิ่ง ฐานเรียนรู้ที่สี่ การใช้สารชีวภัณฑ์ในนาข้าว ดำเนินการโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน มีการสาธิตการขยายสารชีวภัณฑ์ ให้ความรู้เรื่องแมลงศัตรูพืช และการป้องกันกำจัด สาธิตใช้โดรนในการบินฉีดพ่นสารชีวภัณฑ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่เกษตรกร นอกจากนี้แล้ว สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน ยังได้สรุปผลและค้นหาความต้องการของเกษตรกร ที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์ปัญหา และหาแนวทางการแก้ไข เพื่อให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ลดผลกระทบต่อระบบนิเวศ ลดต้นทุน ซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น